สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Somnuek Family นะคะ
โอ้ย
เอาใหม่
Moi.
หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สมนึกแฟมิลี่ค่ะ
สำนึก Family ค่ะ
ทุกคนสบายดีไหมคะ แม่สบายดีค่ะ วันนี้แม่จะชวนมากินยำนะคะ วันนี้มีลูกมาด้วยน้องขวัญข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากินยำด้วยกันค่ะ วันนี้แม่ทำยำกุ้งแห้งแต่เผอิญหากุ้งไม่ได้ ป๊าป๊านั่งนั่งตรงข้ามก็ทำให้เราขำ เขากินตรงข้ามเขาจะเขาขำแล้วสองคนแม่ลูก เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ อ่ะกินลูก มียำแล้วก็ไส้กรอกค่ะ อืม อืม ป๊าป๊า แทนคุณแล้วปากกาใครมาเอามาให้แม่ครับแทนคุณเอามาให้แม่ครับ แม็กซี่ ได้อะไรกินกันคะวันนี้ กินยำก็ง่ายๆเลยเนาะ ไส้กรอกอร่อย
Les enfants.
เด็กๆเพิ่งทานข้าวไปเมื่อกี้ค่ะ
Putain.
แล้วก็เริ่มงองแง
C'est quoi? Arrête de jeter des trucs par terre. Il y en a plus que un. Arrête. Là, ils sont où les autres?
งองแงค่ะสองทุ่มครึ่งละ
Il y en a d'autres là-bas.
วันนี้กินช้าค่ะเพราะวันศุกร์ลูกไม่ไปโรงเรียนก็เลย
Là, ils sont où les autres?
ทำอาหารช้า เด็กก็เลยเริ่มง่วงแล้วค่ะ
Là-bas, il y en a plein. Regarde là. Regarde là. Il y en a où encore?
แตงกวาให้มาลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์พี่ข้าวก็ตื่นตอนเช้าไปเรียนกีตาร์ค่ะ
ค่ะ
น้องเพิ่งไปเรียนกีตาร์ได้
อาทิตย์เดียวค่ะ
อาทิตย์เดียวอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สองค่ะ น้องอยากเรียนกีตาร์
Julien, ils sont où tous les dés? Ils sont où les dés?
ไปเรียนในเมือง
Cherche-les, tu les avais en dernier.
ขับรถไปประมาณสิบเจ็ดกิโลค่ะ
Non, tu les cherches.
สิบห้านาทียี่สิบนาที
อืม
Tu les cherches. C'est toi qui les avais.
อืมมันเอาหัวหอมไหมคะ
วางหน้าลูก
Julien?
หากุ้งแห้งไม่ได้ค่ะ บ้านแม่อยู่ไกลร้านเอเชียเนี่ย
ขับไปทีนึงก็สักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ไกลอะก็ยังค่อยได้อร่อย
Cherche les dés, Julien. Il y en a combien? Il y en avait six.
อืม
Il y en avait huit. Mais tu en as perdu deux tout de suite.
อ๋อไส้กรอกมันมาเดี๋ยวลูก
ใช่ค่ะ เนี่ย
นกก็มีไส้กรอกไส้กรอกย่างอันนี้ค่ะ ของเด็กๆแล้วของป้าแต่เด็กๆกินไม่หมดหรอก แต่แม่จะกินเอง จะกินตลาดก็กินลูกแล้วก็มีสลัดค่ะ กินทุกอย่างรวมกันหมด <laughs> คนอื่นเขาอิ่มกันหมดแล้ว เสียดายของ เดี๋ยวต้องเก็บของกิน ของข้าวเรียนอยู่ชั้นไหนอะลูก
หนูเรียนถ้าเกิดนับเป็นที่ไทยก็สักประมาณมสองค่ะ
ไม่ใช่ซักสิมสอง
มสอง
มสอง เขาเรียกว่าอะไรนะที่เนี่ยที่ฝรั่งเศสเนี่ย
สักเคียม
ซักเคียม
อือฮึแต่ว่าที่นี่ด้วยความที่มันไม่มีไม่มีป หกใช่ไหมคะคือป ห้าเสร็จปั๊บก็คือเข้ามัธยมเลยแล้วก็คือที่มัธยมก็เรียนสี่ปีค่ะแล้วลิเซ่หนูไม่แน่ใจว่าเรียนสองปีหรือเท่าไหร่
อืม อ๋อหนูเชื่อเรียนสองปีสองปีนะสองปี
Un mouton.
น้องมาจากไทยตั้งแต่อายุสิบขวบค่ะ จะสิบขวบ
สิบขวบแล้ว
สิบขวบแล้วเหรอ ยังสิจะสิบ
สิบแล้วเพราะเรามาตอนเดือนกรกฎาไม่ใช่
อ้าวเหรอ เออแม่ก็เริ่มสิบขวบค่ะ มาอยู่ปีนี้ก็ จะเข้าสี่ปีเนี้ยค่ะ เดือน มิถุนาสี่ปี
Julien.
อืม
เด็กๆงองแงแล้ว เดี๋ยวแม่คงคงต้องไปจัดการก่อน รีบกิน
อืม
อ่ะ ป้าเอาเอาไม่อยู่ละ ป้าลูกลา ลาก่อนลูก
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงวันนี้แค่นี้นะคะ เด็กๆงองแงแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไงช่วย subscribe ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ คืออยู่เป็นกำลังใจกันนานๆนะคะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ